ในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ ผ่านวิธีการที่เรียกว่า Lesson Study โดยมี สาม ขั้นตอนคือ Plan Do See หลังจากที่สมาชิกในกลุ่มผ่านขั้น Plan ไปเรียบร้อยแล้ว Model Teacher จะนำแผนที่ได้รับคำแนะนำไปใช้สอนจริงในห้องเรียน ซึ่งในขั้นตอนดูนี้ สมาชิกในกลุ่ม PLC จะตามไปสังเกตการณ์ซึ่งในการสังเกตการณ์จะเน้นที่พฤติกรรมการเรียนของผู้เรียนเป็นสำคัญ
ถามกลุ่มที่สี่ครับ หนึ่งปีมีกี่ชั่วโมง
แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมงครับ
มีใครต่างยกมือ อ่ะ ลองดูคนต่างนิดนึง พรกมล
ยี่สิบห้าชั่วโมง
เท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยยี่สิบห้าชั่วโมง
สี่ร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง อ่ะ ใครที่ต่างอีกสองแผ่นดิน
แปดร้อยชั่วโมง
แปดร้อย ชั่วโมง โอเค
หลักการในการสังเกตในขั้นตอนนี้ สมาชิกในกลุ่ม PLC จะยืนอยู่ด้านข้างหรือด้านหน้าห้องเรียน แต่จะไม่ไปรบกวนการจัดการเรียนการสอนของ Model Teacher และเมื่อถึงเวลาที่ผู้เรียนทำกิจกรรมในการเรียนรู้ สมาชิกในกลุ่ม PLC จึงค่อยเดินเข้าไปสังเกตการเรียนรู้อย่างใกล้ชิด โดยในขณะทำการสังเกต ควรมีการบันทึกพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป ทีนี้เราลองไปดูสิครับว่า โรงเรียนต้นแบบอื่น ๆ ได้นำไปปรับใช้กันอย่างไรบ้าง
ครูจะสุ่มถามกลุ่มละหนึ่งข้อนะคะ ห้ามตอบเหมือนกันอ่าแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ อันนี้กรด นี้คือเบส
ที่โรงเรียนนี้นะคะเราก็จะมีการจับคู่กันโดยต่างกลุ่มสาระ แต่ว่าสอนอยู่ในระดับเดียวกัน บางทีเราเห็นเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาสนใจวิชานี้ แต่ว่าเวลาเรียนกับเราเขาไม่สนใจยังไงแล้วเราต้องมีเทคนิคอะไรอย่างวิชานั้นเขาสอนไหมเราจะได้ดึงดูดเด็กได้
ได้เห็นบรรยากาศห้องเรียนที่แตกต่างจากที่เราสอนในห้องทำให้เราต้องพัฒนาตัวเอง ให้มีบรรยากาศการเรียนการสอนให้มันน่าเรียนเหมือนที่เขาสอน
หน้ากระดานดำเป็นทิศเหนือหลังเป็นทิศใต้หน้าต่างเป็นทิศออกประตูเป็นทิศตกเยี่ยมค่ะ
ถ้าคุณได้ลองทำจริง ๆ แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่การจับผิดการสอน แต่มันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำให้เห็นว่าไม่ใช่ครูทุกคนนะ จะมีเทคนิคเหมือนกัน แต่คุณจะนำเทคนิคที่ได้จากการดูเขาเนี่ยไปใช้กับคุณให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดยังไง
ทีนี้เราลองไปดูโรงเรียนที่มีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก อย่างเช่นศึกษานิเทศ จะมีวิธีการสังเกตการสอนอย่างไรกันบ้าง
วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่ก่อนอื่น ในการหาเนี่ยมันต้องใช้สูตรคูณในการช่วยด้วย สอง หนึ่ง ตั้งใจลูก
ครั้งแรกแน่นอนเวลาเข้าไปเนี่ยเขาจะเกรงจับผิดฉันไหมมันจะเห็นชัดค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นศึกษานิเทศเราเข้าลงไปแล้วคำพูดของเราเออเราต้องเริ่มพูดอย่างไรที่เขารู้สึกว่าอุ๊ยตะกี้มานี่จับผิดฉันอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเราก็จะมีสูตรของเราว่าเราต้องชื่นชมเชียร์เขาเขาก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ง่ายนะทำได้นะอย่างนี้ค่ะหัวใจ PLC จะดูที่เด็ก เราก็จะดูที่เด็กด้วยว่าพฤติกรรมของเด็กนั้นครูแบ่งเป็นกลุ่มจริงเด็กมีการถามกันไหมเด็กมีการเอื้ออาทรต่อกันไหมเราจะดูตรงนี้ด้วยเพราะบางทีคุณครูจัดกลุ่มก็จริงนะคะแต่ว่าเด็กเนี่ยยังไม่รู้ว่าในกลุ่มนั้นตัวเองต้องทำอะไรบ้างหรือการที่ครูจะเอื้อว่าพฤติกรรมของเด็กต้องมีการเปลี่ยนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรียนแบบร่วมมือรวมพลังกันได้จริงค่ะตรงนี้เราเราก็จะค่อยมาเติมแต่งกันนี่คือหน้าที่ของพวกเราเวลาที่เราไปสังเกตการสอนในชั้นเรียน
ในขั้นตอนสังเกตการสอนของ PLC จะเน้นไปที่การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะผลการเรียนรู้จะเป็นสิ่งที่สะท้อนการจัดการเรียนการสอนของครูได้ดีที่สุด ซึ่งในขั้นตอนดูนี้ควรทำอย่างน้อย สอง ครั้งในหนึ่งภาคการศึกษา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียน และความพร้อมของเพื่อนสมาชิก PLC โดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดใดๆครับ คุณครูได้ชมไป สอง ขั้นตอนแล้ว ติดตามชมกับขั้นตอนที่ สาม C ในตอนต่อไปครับ